สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามานะคะมารีวิวรถตู้กันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดรถตู้กันดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถตู้ของเรานะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะคะ ได้ไม่กี่วันนะคะ รถตู้ของเราล็อตนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมด 15 คันนะคะ ลูกค้าใครนะคะที่ต้องการรถตู้นะคะ รับส่งนักเรียนนะคะ รถทัวร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถประจำเขาเรียกว่าอะไรรถนะคะ รับส่งผู้โดยสารนะคะ ลูกค้ามาได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทยนะคะ ลูกค้านี่แหม่มจะบอกว่าผึ่งเหมือนเป็นโกดังรถตู้นะคะ ลูกค้าสภาพทุกคันนะคะ ลูกค้า แหม่มจะบอกว่าใหม่นะคะเหมือนรถตู้ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูนะคะ ใกล้ๆซูมๆใกล้ๆกันเลยนะคะเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูนะคะ รถตู้นะคะออปชั่น1คันก่อนดีกว่าของเรานะถ้าแหม่มเปิดให้หมดนี้จะบอกว่ามันไม่พอเวลาแน่นอนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพามาดูรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตามแหม่มเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เราซูมกันใกล้ๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2015 นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Toyota Commuter ปี 2015 สีเทาคันนี้นะคะว่าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูนะคะ ภายในรถกันดีกว่าค่ะ สำหรับภายในรถนะคะ ลูกค้า รถของเรานะคะ จะเป็นรถนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่ตกแต่งรถสภาพเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้า อันนี้นะคะ ลูกค้ารถเรายังไม่ได้ชงยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ารถเราชงนะเก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะ เก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะคะ ลูกค้ารถเราสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่นะคะต้องการอยากนะคะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของรถตู้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะมาได้นะคะ มาดูรถกันได้ที่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าหรืออีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่เสรีไทย 95 นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเบอร์แหม่มนะคะ เบอร์ 080 ค่ะ4030163 นะคะ ลูกค้า ร้านเราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเปิดบริการทุกวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากได้รถตู้คันนี้เลยช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าถ้ามันแหม่มมีรถอะไรที่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าแหม่มจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวไปลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ